จ๊ะเอ๋สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆชาว Socialcam ตอนนี้ ที่อังกฤษก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว วันจันทร์ Bank Holiday วันนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะ วันนี้ ได้ของเล่นใหม่ เอาของเล่นใหม่มาอวด นี่ ใหม่แกะกล่อง ทายซิว่าเป็นอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก คนชอบถ่ายรูป ก็ต้องนี่เลย กล้อง เวีย อุ้ยแม่ร่วง Samsung เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ข้างในเป็นสีขาว มีอันใดมั่ง อยากได้หนึ่งตั้งนานแล้ว อิอุอิ ก็เป็น ดี วี ดี ก็คือคู่มือนั่นแหละ อืม ตัวนี้ก็เป็นเลนส์กล้อง มินิ ยังไม่รู้เลยว่าใช้ยังไง เดี๋ยวจะมาเล่นดู นี่คือของเล่นชิ้นใหม่ นี่ก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ อันนี้คืออะไร เปิดก่อน เปิดดูก่อน อ๋อ ตัวนี้เป็นแฟลชข้างบนกล้อง นั่นเอง มีอะไรอีก ก็คือที่ชาร์จ ที่ชาร์จแบตทั่วไป นี่ตัวกล้อง แทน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 ตึ๊กตักติ๊กตัก สีขาว ชอบอะไรที่เป็นสีขาวเพราะเป็นคนสกปรก <laughs> ไม่ใช่ เพราะว่าชอบสีขาวนั่นเอง เวลาสกปรกแล้วมันเห็นชัดไง เพราะเรามี ซัมซุงเหมือนกัน สีขาวเหมือนกัน แล้วก็ นี่เลย เดี๋ยวเก็บใส่ซองก่อนนะ จุบุจุบุ ก็มี สายชาร์จ มองคอสายชาร์จหมดแล้ว แล้วก็ยังมีในกล่อง นี่จ้ะ แป๊บหนึ่ง ในกล่องนี้มีอะไร Galaxy Tablet ทรี มาดูใบสีขาวเหมือนกัน ใหญ่กว่ากัน ชอบสีขาวมาก นี่ก็ยังมี ทีวี ซัมซุง สีขาวเหมือนกัน อ่า แทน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  เอ็ดกิกะไบต์ นิดเดียวเองอ่ะ อืม I love it. I love it. เอา วางก่อน วางก่อน ดูว่า ข้างในครบไหม มันคืออะไร ที่ชาร์จ ใช่แล้ว สายชาร์จ ก็เหมือนกับ ที่ชาร์จโทรศัพท์นั่นเอง อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง ไทย แล้วก็ ต่างประเทศนะจ๊ะ อืม โอเค พอหอมปากหอมคอ ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปเล่นของเล่นใหม่ก่อน บ๊ายบาย จุบุจุบุจุ๊บจุ๊บ